สวัสดีแฟนๆ BG SPORTS ครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอล AssetWise BG ครับ U19 2025 ครับ มาชมเกมคู่นี้กันต่อเลยครับที่สนาม BGPU Training Center 3 ครับเกมระหว่าง Assumption Thonburi ครับพบกับอบจ.ชัยนาทครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ก็ยังอยู่กับเรา2คนครับผมเชียร์พลสร้อยทองแท้และคุณภัทรพงษ์ชาญสถิตโกศลครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทาง BG Sport ทุกท่านนะครับ ก็เป็น 2 ทีมดังนะครับ Assumption Thonburi เจ้าพ่อลูกหนังแห่งวงการฟุตบอลนักเรียนของประเทศไทยเราพบกับอบจ.ชัยนาทนะครับ เจ้าของแชมป์กีฬา7สีที่ผ่านมานี่เอง
เกมเริ่มครับ Assumption Thonburi ในชุดสีแดงเป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มครับจะบุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพ วางทิ้งออกมาด้านข้างเลยครับจ่ายย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ พยายามจะถ่ายกันไปมาอยู่ ให้ออกมาครับภูพิวัฒน์ เคนวิเศษแทงมาตรงกลางต้องคืนกลับมาเบิร์นต่อมาลงเลยครับจังหวะนี้ของปราณชนกเปิดกลับมาจับหนึ่งทีแต่งหาจังหวะแล้วยิงโอ้โหต้องปัดออกไปครับโอกาสลุ้นก่อนครับของอบจ.ชัยนาท
เป็นภัทรพลวังโยธาครับ เพื่อนจ่ายมาให้หน้ากรอบเขตโทษได้โอกาสพลิกเข้าขวาแล้วซัดเลยครับ บอลจะเสียบใต้คานอยู่แล้วครับ แต่ธนกิจยังสปริงข้อเท้าปัดข้ามคานออกไปได้
เมธาตบกลับมาพายักจับหนึ่งทีแต่มันลั่นไปหน่อย Assumption Thonburi เอาบอลคืนกลับมาได้แต่ก็เก็บไม่ได้เหมือนกันครับอบจ.ชัยนาทลุยต่อแล้วแย่งกันมาจังหวะนี้เอาตัวรอดมาได้ดีครับ โอ้นี่ไปจากซ้ายครับปราณชนกไปอยู่ฝั่งขวาเลย เซตกันใหม่ครับปรัตกร แทงต่อมาพายักจ่ายต่อให้เพื่อนปราณชนก มีตัวรับบอลอยู่ครับเปิดเข้ามาแล้วมงเช็ดแล้วได้ยิงไหมยิงเรียบร้อยครับขึ้นนำก่อนเลยครับอบจ.ชัยนาทครับเอาแต่เหมือนจะล้ำหน้าไปก่อน
เป็นจังหวะที่น่าเสียดายมากครับ ผู้ตัดสินคุมกำเนิดไว้ซะก่อน จังหวะเคาะบอล แล้วจ่ายไปทางขวา เห็นเพื่อนเนี่ยเข้าจุดนัดพบแล้ว แล้วก็เปิดครอสเข้าไปครับ น่าจะเป็นจังหวะที่2ครับ จังหวะแรกเนี่ยไม่น่าล้ำ
คือคนที่ล้ำเนี่ยคือหมายเลข9ครับเมธาครับเป็นคนหม่งเสยออกมาพายักพาลุยขึ้นมาเลยครับ ดีทิ้งออกมาตรงกลาง เคาะตั้งกันใหม่ครับอรงกรจัดให้มาเพื่อนก็โดนดักเอาไว้ครับ อัสสัมชัญธนบุรีให้มาสิริสรัน เลี้ยงมาแล้วเปิดคาบมาทิ้งตัวมงแล้ว หลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับโอกาสลุ้นของ Assumption Thonburi ครับ บอลทุ่มย้อนมาครับสรัญยูจะขืนให้เพื่อนก็โดนดักเอาไว้ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเกมระหว่าง Assumption Thonburi ครับยังเสมออยู่กับอบจ.ชัยนาทอยู่0-0ครับ ค่อยๆพามาแทงมาตรงกลางเก็บบอลได้แล้วพยายามจะพลิกไปได้แต่อบจ.ชัยนาทเองก็ดักไว้ดีๆอ้าวแต่เข้าทางต่อเลยครับเลี้ยงลุยขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เข้ากรอบเขตโทษมีโอกาสลองยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำก่อนแล้วครับ Assumption Thonburi ครับลูกยิงของสิริสรันจันจำใสครับซัดเข้าไป
เปลี่ยนตัวสำรองลงมาแล้วก็ทำประตูขึ้นนำได้แล้วครับสำหรับ Assumption Thonburi แล้วก็จะว่า ขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาครับ แล้วก็จ่ายสั้นๆมาให้กับศิริสรันพลิกแล้วก็กดด้วยขวาลูกนี้เสียบมุมเข้าไปเลย ยิงหาข้อดีนะครับศิริสรันซัดเข้าไป ก็มีประตูเกิดขึ้นเร็วเลยครับในช่วง ต้นของครึ่งเวลาหลังนาที 48 เท่านั้น
ถือว่าแก้เกมมาดีครับในครึ่งหลังครับ Assumption Thonburi ครับ เริ่มมาไม่นานครับได้ประตูขึ้นนำไปแล้ว บอลของ Assumption Thonburi ครับเตะกันใหม่ ตั้งกันที่สรัญยูจ่ายมาตรงกลางสุรเชษฐ์พยายามจะเบิ้ลต่อให้เพื่อนก็โดนดักเอาไว้ครับ พงศพักเปิดมาก็ไม่ดีเหมือนกัน กลับมาเป็นบอลของ Assumption Thonburi ครั้งหนึ่ง ขึ้นเกมออกมาทางขวาโดนฉกไปแต่อบจ.ชัยนาทเองก็จ่ายเสียเหมือนกันครับธนสิทธิ์เปิดเข้ามาเอาแล้วจับบอลไม่อยู่จังหวะนี้ยังไงเอาหาโอกาสยิงได้ไหมแล้วโอ้ล้มลงไป โอ้ไม่มีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ
จังหวะเปิดมาเนี่ยแล้วเจ้าตัวเนี่ยออกมาโอ้โหไปวืดนะครับแต่ภัทรพลเองก็ไปใช้ศีรษะแต่งบอลไม่ดีพอครับเนี่ยครับ คือเนี่ยเลือกที่จะแต่งแล้ว บอลมันไปคนละทางครับ ธนกิจเลยแก้ตัวได้โอ้เกือบแจกของขวัญวันคริสต์มาสล่วงหน้าแล้วครับให้กับอบจ.ชัยนาทลูกนี้ แต่จังหวะ โอ้โหแต่จังหวะดันเนี่ยก็เสียวเหมือนกันนะครับ เสี่ยงที่จะเสียจุดโทษมาก
นี่พิษพลครับฉกได้เติมมาเปิดทิ้งมากระโดนมงเอาไว้ เปิดหนุนมาใหม่ครับ วชิรวิทย์ เล่นออกมาสั้นๆครับด้านข้างเบิ้ลต่อจังหวะเดียวแล้วเปิดมาแล้วสะบัดมงโอ้โหข้ามคานครับโอกาสลุ้นของเทพิทักษ์
จังหวะเปิดคอสเข้ามาทางขวาครับโอ้จังหวะชิงกันสวยเลยแล้วก็เปิดมาตรงนี้เนี่ยมีเทพพิทักษ์ครับที่ได้โขกเปลี่ยนทาง โขกเช็ดลูกนี้บอลข้ามคานออกไปนิดเดียวครับน่าเสียดายมาก
ลุยอีกสักเฮือกครับ ทดเจ็บ6นาทีกำลังจะครบครับอบจ.ชัยนาทจะลุยมาแต่ก็เสียไปอีกครับ กลับมาเป็นบอลของ Assumption Thonburi ครับตอนนี้แฟนๆถามอาจารย์แล้วครับว่าเมื่อไรจะหมดก็หมดเลยละกันครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกม 90 นาทีครับเป็นโรงเรียน Assumption Thonburi ครับเอาชนะโรงเรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทไปได้1-0ครับ